อ่ะลูกอ่ะ
เอ้ยน่ารัก มามามา
เป็นไงคะ เป็นไงคะลูก อ่ะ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  อ่ะอ่ะ
ทดลองก่อนนะคะยังไม่6 เดือนแต่ว่าทดลองก่อนฝึกก่อน
อ่
ฝึกซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมไว้ก่อน เก่งลูก อร่อยไหม
ได้ไหมคะณดาอ่ะอ่ะ อ่ะลูก อ่ะอ่ะมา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 
เก่งค่ะเก่งเก่ง
เขาจะค่อยๆเอาออกมา
เออเออเออ
ปากเลอะแล้ว
ร้อนปากแล้ว เออเออ
อ่ะอ่ะ อืม เออละลูกละ อ่า อ่ะเจ้านี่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 ตรงปากนี่ลูก อ่า ไปอยู่ เลอะปากแล้วอ่า
เออเก่ง
อู้อู้อู้
แสดงว่าอร่อย อร่อย
นี่ไม่ได้ผสมนมเนี่ย แสดงว่าณดากินได้ไม่ต้องผสม
เอาจ้ามือ
อ่ะลูกอ่ะป้อนเองเหรอ อ่ะป้อนเองเลยเหรอ อ๋อ
จ้ะจ้ะ
เก่งมากเก่งมากลูก อ่าลูกอ่ะ แม่ถ่ายเป็นรูป
นี่เหรอ
ใช่จ้ะตรงนั้น
ไม่เห็นขึ้นเลย
อ่ะมันขึ้นของมันเอง
อ๋อเหรอ มันปึ๊ดปึ๊ดอะไร
ใช่จ้ะ แต่มันบันทึกแล้วแหละ เยอะไปไหมคะ เอาออกมาเอา